ความลับถูกเปิดโปงที่เก็บเบเบสุดรกของผม <laughs> โอ้ยเนาะ คือสนามเนี้ย โอ้ย บอกเลยว่าทำยากมาก คือใช้เวลาสร้างนานอยู่เป็นวันอะ เป็นสนาม Bird Stadium แบบ ใหญ่ นี่ ข้างตรงนั้นเป็นภาคเมทัลนะ ไม่มีอะไร มา คือเราจะเอาเบเบดมาเล่นกัน ก็แน่น้องสามเบเบดจะไม่เอาเบเบดมาเล่นได้ไงแล้วผม จะเริ่มจากอะไรดีอะเฮ้ยตื่นเต้น <laughs> เพิ่งถ่ายสามนี่เป็นครั้งแรก เริ่มจากอันนี้แล้วกัน ดู Dark Doom Sizer กับไวเวิร์น อาจจะมีเบเบดที่ทุกคนไม่เคยเห็นเยอะอยู่นะ นี่ผมได้สติงลันเชอร์ละ ไวเวิร์นผมเชียร์ Doom Sizer กันนะ Doom Sizer นี่ออกจากตัวโปรด ไป เอา Doom Sizer ตีไม่โดน ไม่ใช่ไวเวิร์นตีไม่โดน ไหลไหลไวเวิร์นไหล ไม่ไหลอะมันชอบหยุดอยู่กับที่ไม่รู้ทำไมอะ หรือสามมันบุบไม่พอ คือผมพยายามทำให้มันบุบที่สุดแล้ว ให้มันบุบลงไปข้างล่างที่สุดแบบที่สุดแล้วอะ <laughs> มันก็แบบยังไงมันก็ไปกองกันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งครับ ต่อไป แรกนารุกกับ ไวเวิร์น ไวเวิร์นสองรอบละ กว้างมากคือเต็มห้องผมเลยอะวางปุ๊บเต็มห้องเลยอะ ไป ตามด้วยไวเวิร์น อุ้ย ไวเวิร์นติดอีกแล้ว ยิ่งใส่ ไวเวิร์นเป็นสาย defense เนาะ แต่ผมเอา bottom balance ไม่ใช่โอ้ย driver ดิ ติด bottom ผมเอา driver balance มาใส่ เห็นว่ามัน ออกจะนิ่งๆ อ่ะ ไวเวิร์นแพ้ โอ้โหแรกล็อกเกือบ burst โอ้โห ต่อไป มาสเตอร์ไม่ใช่เด็ก เซโนเอ็กคาลิเบอร์กับ ขวัญใจมหาชนวิตอรี่วอคิลี่ โกชูด แล้วก็ ชูด เซโนเอ็กคาลิเบอร์นี่ออกจะเสียเปรียบนะ เพราะว่าอยู่บนเร็ว อุ้ย โอ้โห วิกตอรี่เรา ไปแล้วนะผมระเบิดทัน burst เลย แต่ไม่รู้ใครชนะนะ แต่ว่าผมว่าเซโนเอ็กคาลิเบอร์ชนะ ถึงผมจะเชียร์เพื่อนเพื่อนรักของผมอย่างวอลคิลี่ก็เถอะ เพราะว่าแต่ยังไงกฎก็คือกฎเซโนก็ชนะ เพราะว่า เมื่อกี้เหมือนว่าเซโนอ่ะมันจะตี วอลคิลี่ burst ไปก่อนนะ burst ก่อนที่มันจะหยุดหมุนอ่ะ ก็น่าจะชนะมั้งนะ ต่อไป ไฮเปอร์โฮโลซูดแล้วกันนะ ไฮเปอร์โฮโลซูดกับ เซโนเอ็กคาลิเบอร์วันนี้เป็น โอ้ยโอ้โอ้กระเด็น กระเด็นไปสักไกลเลย เซโนเอ็กคาลิเบอร์อันนี้ก็ไฮเปอร์โฮโลซูดไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ ก็เลยแปลกๆ วันนี้เป็นวันที่ ผมเล่นชิวๆ เล่นตามใจตัวเองชิวๆ อุ้ยหู โคตรชอบเลยเอ็กคาลิเบอร์เนี่ยหู ชอบเป็นอันดับ2อ่ะ โคตรเก่ง ไม่ได้ชอบอันดับ2หรอกล้อเล่น ชอบ ถ้าชอบจริงๆก็น่าจะอันดับ3แหละ มันเก่งอ่ะ อันดับ1ยังไง อันดับ1ในใจก็ต้องเป็นวอลคิลี่นะ แต่ผมมีร่างใหม่แล้วนะ ร่าง2นี่ แต่ยังไม่เล่นเนาะ ผมยังมาเล่นในช่องไม่ได้ เพราะว่าที่ผมเล่นในช่องได้เลย เดี๋ยวผมเริ่มเก็บพักก่อนแล้ว อ่ะ ก็เล่นสักหน่อยแล้วกันมา เจอกับร่างเก่าเลยกัน วิกตอรี่ part นี้จะเน้น battle เนาะ โอ้ย เพื่อนรักสองคนมาเจอกันหมายถึงเพื่อนรักของผมเองนะ เฮ้ย วิกตอรี่มี barrier ปะเนี่ย โอ้โห นิ่งทั้งคู่เลย เฮ้ย เฮ้ย วิกตอรี่วาคิลี่มี barrier อ่ะ เฮ้ย ชนไม่ได้เลยเหรอ ชนไม่ได้ เฮ้ย ชนไม่ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย มันพยายามจะพุ่งเข้าไปเนี่ย มันพุ่งไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ สามที่ผมทำผมก็ perfect แล้วนะ แต่ทำไมเวลามันมาเล่นในช่องทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกที ไอ้สารนี้ทุกคนน่าจะเห็นแต่คลิปที่แล้วเนาะที่ผมถ่ายคลิปสั้นๆไป ไปอีกรอบนึง แก้มือ ไป ตีจังๆ ตีจังๆ เอ้ย แล้วมันก็มีบาเรียอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ขอไปปรับ โอเค ต่อ มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย ถ้าเกิดมันไม่ชนอ่ะ คือผมจะดันอย่างนี้เลย มันเลยดีเองนั่นแหละ ต่อไป ไลซิ่งแรงล็อก แรงล็อก แต่ว่า บางคนก็ถนัดเรียกล็อกคาวอนะ แต่ผมถนัดเรียกแรงนารุกมากกว่า ถ้าเรียกไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับ ภาษาไทย คน เบเบเบอร์ภาคไทยเขาเรียกตัวนี้ว่าล็อกคาวอนะ แต่ผมก็เรียกแรงล็อกกันแหละ โอ้ชุด เอ้ย เอ้ยเซโนเอ็กคาลิเบอร์ เฮ้ย เหมือนจะแพ้ทางว่ะ เหมือนจะแพ้ทางตัวหมุนนานว่ะ เอามีวาเรียเอ้ย รอบนี้เสมอว่ะโอ้เสมอ เพราะว่าตอนที่มันตีแรงลุกระเบิดได้อะ มันหยุดหมุนกัน เอ็กคาลิเบอร์หยุดหมุนพอดีอะ โอ้ย ก็น่าจะ เสมออะไรนะ เอาใหม่ อีกรอบ ขออีกรอบ สนุก เฮ้ย เอ้ย เอ้ย รัว เอ้ย โห มา ต่อไป โอคิลี่บ้าง โอคิลี่ตัวโปรด โอคิลี่กับ โฮโลซูส โวแคนโฮโลซูส ไม่ใช่ โวแคนนั่นมันโฮโลเซียส ติดภาคเมทอนมา แต่ก็น่าเป็นตัวเดียวกันนะเนาะ สัตว์ เป็นแบบ ยังไงอะ เทพในตำนานตัวเดียวกันอะหรือมันเป็นอะไรสักอย่างอะผมลืมละ แต่ก็เป็นแบบเดียวกับวอลแคนโฮโลเซียสในภาคเมทัลนะเนาะ เอาโฮโลซูส โฮโลซูส มีบาเรียอีกแล้วครับผม เฮ้ย ผมเบื่อบาเรียมากเลย เอาใหม่ เมื่อกี้มันมีบาเรียกุลประสาท เกือบพูดว่ากวนบาทา <laughs> เกือบเพื่อพูดว่ากวน นั่นแหละนะ ไม่พูดดีกว่า พูดบาทาไปก็มันก็หยาบเนาะขอโทษครับ บาทาก็หยาบดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โฮโลซูส โฮโลซูสอย่าติดบาเรียดิ เอ้ย โฮโลซูสติดบาเรีย เรียบร้อย เข้าบาเรียกันทั้งคู่เลย คือผมสงสัยว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นตัวที่ทำให้เวเวติดอ่ะ อ๋อ ผมกดเอาใหม่ ก็ไม่มีอะไรนี่ ดันสนามลง ดันลงเลย ให้มัน เสมอต้นเสมอปลายมากที่สุด ให้มันยุบลงมาที่สุดอ่ะ อาจจะเบี้ยวๆนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเซโนเอ็กคาลิเบอร์เหมือนเดิม เอาโฮโลซูดดิ อะไรวะเนี่ย นึกว่าจบไปแล้ว โฮโลซูดเข้าไปตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยวอลคิลลี่ เอ้ย โฮโลซูดโฮโลซูดไหล โฮโลซูดไหล โฮโลซูดนี่เหมือนจะเป็น stamina เนาะ โอคิลลี่โดน barrier ดูดอีกแล้ว โอ้ย เป็นอะไรกับ barrier วะเนี่ย มันไม่ใช่ barrier มันคือความบกพร่องของกระดาษอะมันคือกระดาษมันทำจากกระดาษเนาะไอ้สามเนี่ย มันความบกพร่องล้วนๆเลย คือกระดาษอะมันจะมีรูตรงนี้เว้ย รูจาก driver ของเบเบดอะ ผมคิดว่าผมจะเอามันไปที่อื่นแล้วไอ้ barrier กวนประสาทมาก ดันให้ได้ถึงที่สุด เอายุบยุบอะเอาให้ยุบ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  ยิ่งยุบยิ่งดี ชูดดิ ชูดก่อน แล้วมันก็ไปติดตรง barrier คือผมสงสัยไอ้ตรง barrier มันเป็นตัวดูดเบเบดเลยเว้ย คือผมสมมุติผมเอาไอ้ตรงที่มันขู่ขา barrier ที่มันเป็นตัวดูดอะเนี่ยมันก็จะดูดเบเบดไปเลยอะ เฮ้ย มันเป็นด้านไม่เท่าอะมันเป็นด้านที่ เบเบดมันเข้าไปวิ่งตรงนั้นอะ ชูดเลยไม่ไหวอะ อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว เอ้ย คิงเคอร์เบอัสกับ วอลแล้วกันนะไอโฮลูซูดอะช่างมัน โฮลูซูดไม่เล่นละไม่เล่นโฮลูซูดละ คิงเคอร์เบอัส โอ้ยปรับกล้องก่อน เอา เคอร์เบอัสจะหยุดหมุน ส่วนวอลยังไหวอยู่วอลยังไหวอยู่เรียบร้อย ก็วอลหรือวอลชุดหลัง ไม่รู้ดิวอลชุดก่อนหรือชุดหลังก็ไม่รู้ลืม ต่อไปสปีแกนในเมื่อ เอ็กคาลิเบอร์ระเบิดได้หลายตัวต้องเจอสปีแกน สปีแกนนี่เก่งมากเลยนะเก่งนะสปีแกนอะ ชูสปีแกน ตามด้วย เซโนเอ็กซ์คาลิเบอร์ อุ้ย เหมือนเซโนจะระเบิดสปีแกนไม่ได้นะ ก็แน่สปีแกนมันโกง โกงมากอะสปีแกนอะสปีแกนคือหนีอย่างเดียวเลยเรียบร้อย ก่อนจะรู้ตัวก็ ระเบิดไปแล้ว โก ชูด เอาโดนบาเรียดูด เอาเอ้ย เอ้ย เอ้ย เป็นไงโอ้โห จัดการสปีแกนไม่ได้จริงๆสปีแกนเก่งเกิน ต่อไปเจออีกตัวแล้วกันตัวหมุนซ้ายตัวแรกของภาคแรก ของภาคเบิร์ดอะลอสลองกินุส โอเค ลอสลองกินุสกับดาร์กดูมไซเซอร์แล้วกันนะ ที่จริงลอสลองกินุสอะมันเก่งนะแต่ว่า ถ้ามันอยู่ผิดที่แต่ว่าโอ้ย แต่ว่ามันใส่ launcher ยากมาก แล้วก็ shoot ยากมากด้วย อุ้ย อุ้ยตีดักดูมไซเซอร์กระเด็นเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยรัว อุ้ยสุดยอด ลองกินุส แต่ว่าภาษาอังกฤษเรียกลูเวนอร์นะแต่ผม เรียกลองคินุสดีกว่า ถนัดลิ้นเรียกอย่างนี้มานานละ โอ้โหลอสลองกินุส <laughs> เดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่าลองกินุสแทบทุกภาคอ่ะมันจะมีเหล็กอยู่บนนี้เสมอเดี๋ยวมา เอามาให้ดู นี่ อันนี้คือ ลองกินุสภาคแรกมีเหล็กติดอยู่ข้างบน ลองกินุสภาค2ภาคก๊อตมีเหล็กติดอยู่ข้างบนอีก ลองกินุสภาค3ภาคแซดมีเหล็กอยู่ข้างบนอีก สงสัยอ่ะ แบบคือ ทุกภาคเลย คือมียันภาคแรก ภาคก๊อตภาคแซด ภาค GT ภาคซูเปอร์คิงนั่นแหละภาค DB ภาค DBU มีเอ้ยเดี๋ยวลองกินนู้นไม่มี BU ดิ มีทุกภาคจนถึงภาค DB อ่ะมีเหล็กติดอยู่บนเลยอยู่หมดเลยอ่ะเข้าสู่ช่วงโม้ อันนี้คือ ล้อลองกินุสอะผมเปรียบให้เป็นอัน Lightning Eldrago ทำไมเหรอ คือมันคล้ายกันอะ มันคล้ายกัน แบบมันคล้ายกันมังกรสีขาวไงมีสีฟ้าอยู่ไง มีสีฟ้าแต่โฮแฟตนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่สีมีสีฟ้ามีน้ำเงินเหมือนกันไง หมุนซ้ายเหมือนกันไง มังกรเหมือนกันอีก อ่ะผมอยากรู้อ่ะ หากมีท่อนสามชูในสาม เบิร์ดที่ผมทำได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ชูดภาคเมทัลนานแค่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมเริ่มเกิดข้อสงสัยละ เล่นได้ไหม มันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ไหม <laughs> ไปเรื่องขอนอกเรื่องภาคเบิร์ดนิดนึง มันเล่นได้ไหม มัน <laughs> เล่นได้ไหมอยากรู้อะ ผมคนอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วอะ โอ้โห เหมือนจะเล่นได้แต่ว่าไม่ชน ต้องภาคเบิร์ดมากกว่า ถ้าเบิร์ดจะเหมาะกว่าเนาะ เอ้ย ขอ battle ให้จบไปหนึ่งโอ้ยคิดถึงภาคเมทัลอะ แต่ว่า คงจะมีคลิปภาคเมทัลนิดหน่อยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเล็กๆของภาคเมทัลในช่องผมแล้วกัน ให้หายคิดถึงกันหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว เอาก่อน ที่จริงเอลดาโก้ชนะชัวร์ เนาะ อย่างเท่อยู่กลางสนามที่จริงเป็นทำไมผมถึงเอาเพกาซัสออกแทนที่เกมยังไม่จบเหรอ ผมรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าเพกาซัสแพ้ชัวร์ เอลดาโก้มันหมุนแรงกว่า อย่าว่าผมเลยนะขอร้องอย่าว่าผมเลย ต่อไป คิงคูเบอัสกับ เซโนเอ็กคาลิเบอร์ เปิดศักราชใหม่กับ ภาคเบิร์ดด้วยสนามยักษ์ ที่สนามเนี่ยผมสร้างมาเพื่อเล่นหลายๆคนเนาะ เอาแล้วมันก็โดนบาเรียดูด ในเมื่อผมสร้างให้มันมาเล่นโอเคเอ็กคาลิเบอร์แพ้เมื่อผมสร้างมาให้เล่นหลายคนผมลองเอาหลายตัวมาชูดหน่อย ยกเว้นตัวสายแหกเนาะ ไอ้พวกนี้นี่แหละเอาเอ็กคาลิเบอร์ออกไป หลายๆตัวในเมื่อมันเป็นของ สามที่ใช้เล่นหลายๆโอ้ยเนาะ นี่มันเป็นสนามที่ผมใช้เล่นหลายๆตัว ผมขอ เอามา เลือกสัก หลายตัวละกัน เฮ้ยทันหน้าทันหน้า ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ มันต้องมีตัวอะไรเบิร์ดดิ ต้องมีอะไรระเบิดนั่นไงว่าละ มันคือไปอันระเบิดโอ้ยโอ้ยแรงลุกแรงลุกไปดูแล้ว แรงลุกไม่ได้มาอยู่กับเพื่อนอะ แรงลุกไปไกลมากเลย แถวเก้าอี้เกมเมอร์ผมละ เควอลคิลลี่ไป คิงคือไปอันระเบิด เอามี2ตัวโดนบาเรียดูด โฮลูซูดโฮลูซูดแพ้ ไอตัวเนี้ยมันชื่ออะไรเนี่ยผมลืมแล้วเนี่ย เพิ่งได้เล่นภาคเบิร์ดชื่ออะไรผมลืม จริงนะเนี่ย ผมลืมจริงจังนะลืมจริงจัง ลืมจริง เฮ้ยลืมได้ไง เล่นตัวอะไรอีกดี คงไม่มีอะไรมาให้เล่นละ อุ้ย คลิปยาวแล้วเหรอ คลิปยาวละ <laughs> แป๊บกาจะถ่ายแป๊บเดียวคลิปยาวซะละ บ๊ายบายทุกคน มันไม่ทัน